ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งที่ดึงวิบากกรรมเข้ามา ดังนั้นตั้งแต่เดือนนี้ไปถึงสิ้นปี แล้วก็สิ้นปีไปอีกกลางปีหน้า 9 เดือนต่อจากนี้จะมีภัยเกิดขึ้นเป็นระลอก ถ้าในยุคใดมีน้ำมาก แสดงว่ายุคนั้นคนผิดศีลผิดธรรมในเรื่องกาเมสุมิจฉาในกามารมณ์มาก นั่นก็เป็นไปตามยุค เป็นไปตามสมัย เป็นไปตามกรรมนั่นเอง เมื่อผลไม้ยังไม่ทันโตก็มีลูกแล้วอย่างนี้ เรื่องราคะแห่งกามารมณ์มีความกล้า ความเสื่อมถอยก็บังเกิดขึ้น เมื่อความไม่รักนวลสงวนตัวของเพศสตรีอย่างนี้ อย่างนี้แลถึงแม้ว่าสยามจะพ้นจากภัยสงคราม แต่สิ่งหนึ่งที่จะพ้นไม่ได้คือภัยพิบัติ แต่อย่างที่ฉันบอกไปว่าคนที่จะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างไร คนที่ไม่มีบุพกรรมจะได้รับความเดือดร้อนไหม เขาก็จะอยู่ได้ใช่หรือเปล่า แม้จะมีคนตายก็จะเห็นว่าเป็นของธรรมดา เพราะอย่างไรเราก็ต้องตายใช่หรือเปล่า การที่เราอยู่ได้เพื่ออะไร นี่คือจุดมุ่งหมาย เราก็จะมีการเร่ง หรือเรียกว่ามีการตื่นรู้ในการทำความดี ในการเดินแห่งมรรค ในการปฏิบัติให้มากนั่นเอง ดังนั้นบุคคลใดที่ยังไม่ได้เข้าถึงในทางเดินแห่งมรรค ไม่เข้าถึงสามร่มโพธิ์สีใหญ่ เขาจึงประมาทอยู่ ยังไม่มีสรณะเป็นที่พึ่ง เขาจึงมีความหลงอยู่ ความหลงเหล่านี้ เมื่อเขาตายแล้ว เขาจะเป็นสัมภเวสี เดินเร่ร่อนทั่วเมือง เข้าใจหรือเปล่า ลูกศิษย์ หลวงปู่ครับ แล้วอย่างภัยที่เกิดนี่จะเกิดเฉพาะแต่ในเมืองหลวงหรือเปล่าครับ หลวงปู่เมตตาตอบ ฉันบอกโยมมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือว่าภัยมันจะเกิดจากนอกเมือง ถ้าอุปมานอกเมืองก็คือต่างประเทศ ใช่หรือเปล่า มันก็จะลามขึ้นมาเรื่อยๆ โยมว่าพายุมันครอบคลุมทั้งในโลกไหม ทั้งทวีปหรือเปล่า สมมุติทวีปหนึ่งนี้ อย่างเช่นว่าในสยามอยู่ในทวีปของอะไร ลูกศิษย์ตอบ เอเชียครับ มันไม่ได้เจาะจงว่านี่คือสยามนะ นี่ฝรั่งนะ นี่ประเทศนั้นประเทศนี้นะ เข้าใจหรือเปล่า มันอยู่ที่วิบากกรรม อยู่ที่กรรมนั้นจะเกิดขึ้น เมื่อมันถึงเวลา มันถึงจะเกิดขึ้น โยมอย่าคิดว่าสยามนั้นจะอยู่รอดปลอดภัย จะพ้นจากภัยพิบัติ เป็นไปไม่มี แต่ว่าการพ้นจากภัยสงครามนี้ สยามจะพ้นจากสงคราม แต่ว่าภัยพิบัตินั้นมันจะพ้นกันไม่ได้ เข้าใจหรือเปล่า เพราะโลกก็มีกรรมของโลก และมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไปดึงวิบากกรรมเข้ามา ดังนั้นแล้วเมื่อที่ใดศีลธรรมทั้งหลายมันมีความเสื่อมมากหรือพูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามที่มันมีความเจริญมากมันก็จะเริ่มไปสู่ความเสื่อมในความเสื่อมเหล่านี้เหมือนจิตเราเมื่อเราคิดอกุศลมากๆมันก็จะไปดึงไอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาอย่างนี้แลเข้าใจหรือเปล่า เมื่ออะไรก็ตามที่ฉันบอกว่าสิ่งที่จะอยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเมืองอยู่ก็คือกรรมใช่หรือเปล่าเมื่อในอำนาจแห่งกรรมนั้นมาถึงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ไม่สามารถต้านทานได้มีอย่างเดียวก็คือต้องไปสถิตอยู่ในสถานวิมานที่อยู่ที่พำนักคือไปหลบภัยและปล่อยวางนั่นก็เหมือนกันทุกอย่างเมื่อถึงความเจริญก็เข้าไปสู่ความเสื่อมของมนุษย์มนุษย์ทำให้สถานที่เสื่อมไหมมนุษย์นั้นแลเป็นผู้บุกรุกที่ทั้งหลายไปยึดครองเพราะไปยึดไปสมมุติขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชจะประดิษฐานเข้าป่าเพราะอะไรเขาเรียกว่ากลับมาพำนักเพราะว่าต่อไปในป่านี้จะมีความเจริญศรีวิไลเป็นเมืองเกิดขึ้นนั่นเองถึงแม้ว่าเมืองหลวงจะไม่ถูกย้ายในทางโลกแต่ในทางธรรมมันจะถูกย้ายของมันเองเข้าใจหรือเปล่า คือย้ายอย่างนี้ย้ายอย่างไรย้ายคนที่มีศีลมีธรรมมาสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้าพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเขาจึงย้ายฐานนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่ากรรมของมนุษย์นี้ไม่มีอะไรจะเกินกรรมนี้ไปได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องให้กรรมนั้นแลมันได้ให้บทลงโทษเพราะถ้ากรรมมันไม่สนองคนเหล่านี้มันก็จะไม่เห็นแจ้งในวิบากกรรมบุญกุศลบุญกรรมทั้งหลายมันมีจริงอย่างไรดังนั้นตั้งแต่เดือนนี้ไปถึงสิ้นปีแล้วก็สิ้นปีไปอีกกลางปีหน้า9เดือนนี้มันจะมีภัยเกิดขึ้นเป็นระลอกเข้าใจหรือเปล่าแต่ไม่ถึงขนาดหนักถึงขนาดว่าเป็นภัยพิบัติใหญ่รุนแรงแต่เป็นเพียงแค่เตือนสติคำว่าเตือนสติเป็นอย่างไรคนที่ทำกรรมชั่วทำอะไรไว้ก็ดีหรือสิ่งที่มีความโลภความโกรธความหลงก็ดีสิ่งที่มีความปรารถนาตั้งมั่นก็ดีภัยเหล่านี้จะมาล้างสิ่งที่ตั้งมั่นความปรารถนาในความโลภเหล่านี้ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิบากกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้อง นั้นเมื่อมีเกิดภัยเหล่านี้เกิดขึ้นมนุษย์ก็จะมีความเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้น ลูกศิษย์ เหมือนกับที่หลวงปู่เคยเทศว่าจะต้องมีโลหิตหลั่งลงพื้นใช่ไหมครับที่ว่าเลือดพระสงฆ์นะครับยังไม่ใช่ภัยอันนี้ใช่ไหมครับ หลวงปู่เมตตาตอบอ้าวเรื่องพระสงฆ์นี้มันก็มีปัญหากันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วการทำโลหิตให้ห่อเลือดอย่างนี้การตีด้วยวาจาการทำลายศาสนาการยุยงให้สงฆ์แตกแยกสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ไปทำให้เกิดภัยพิบัติทั้งนั้นเพราะทำให้เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สั่นคลอนนี่คือความเสื่อมไม่ใช่จะไปรอเลือดของพระองค์นั้นพระองค์นี้ตกแผ่นดินนั้นก็ขอให้เข้าใจอย่างนี้นั่นคือความเสื่อมการเหลื่อมล้ำของศีลการปรามาสผู้ทรงคุณการปรามาสผู้ทรงญาณการปรามาสพระอริยสงฆ์อริยเจ้าโยมก็เห็นอยู่แล้วไม่ใช่หรืออย่างช่วงนี้ไอ้คนที่ไม่น่าเชื่อถือกลับมีคนเชื่อถือใช่หรือเปล่าสิ่งที่ควรเชื่อถือสิ่งที่ควรรักษาสิ่งที่ควรเชิดชูกลับไม่เชิดชูบัดนี้มันกลายเป็นบิดเบือน อย่างนี้มันก็เป็นไปตามพุทธธรรมนายสุภนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นแลที่ไปทูลถามพระพุทธเจ้าท่านด้วยความมีกังวลต่อพระราชบัลลังก์แต่ความเป็นจริงแล้วหาเกี่ยวข้องกับพระราชบัลลังก์ไม่แต่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะเกิดในอนาคตในยุคของพระพุทธศาสนาของตถาคตของท่านดังนั้นท่านก็ได้กล่าวไว้นี่คือญาณทัศนะที่ล่วงรู้ด้วยความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนี่แลเมื่อเข้าถึงเลยกึ่งพุทธกาลมาแล้วคือ 2,500 กว่าแล้ว 2,600 นี้แลก็จะเกิดความเสื่อมถอยของมนุษย์คำว่าเกิดความเสื่อมถอยของมนุษย์คือเกิดความเสื่อมถอยของศีลเกิดความเสื่อมถอยของธรรมเรียกว่าผู้ที่อ่อนวัยวุฒิไม่เคารพผู้มีวัยวุฒิกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นไหมเพราะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือความเสื่อมถอยเมื่อมีความเสื่อมถอยเทพเทวดาที่ไหนเขาจะปกปักรักษาเข้าใจหรือเปล่า น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ